วันนี้รู้สึกว่าดีใจนะครับที่ได้เห็นน้องๆหลายๆกลุ่มมีไอเดียในการทำเกมดีๆแปลกๆใหม่ๆครับ คณะกรรมการก็จะพิจารณาจาก concept design นะครับคือเกมเนี่ยออกแบบมายังไงแนวคิดในการออกแบบเกมเป็นยังไงแล้วก็เรื่องของ gameplay นะครับเกมเล่นยังไง control ยังไงนะครับและอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของ business model ครับคือรูปแบบการทำธุรกิจเกมนี้ขายอะไรมีรายได้จากไหนครับ วันนี้นะครับสิ่งที่เห็นก็คือน้องๆยังทำการบ้านกันมาน้อยนะครับเวลาออกแบบเกมเนี่ยอยากจะให้ไปรีวิวเกมเดิมๆระดับ top hit ต่างๆ top สิบ top ยี่สิบ top ร้อยนะครับลองดูซิว่ามันมีเกมอะไรกันอยู่บ้างแล้วเหตุผลคืออะไรที่เกมเหล่านั้นประสบความสำเร็จตรงจุดนี้อยากจะให้เพิ่มนิดนึงครับ